นักโทษมีเรื่องกับผู้คุมเนี่ยมันตายไปทั้งครึ่งตัวแล้ว นั่นกรณีที่สงสัยว่ามีคนอื่นทำให้ตาย เพราะผ้าขนหนูเล็กๆเนี่ยความยาวประมาณ 50-60 เซนนี่โอ้โหมัดผูกคอตายยากนะถ้าจะมัดรวมอย่างนี้มันก็ลำบากถ้าผ้าขาวม้าว่าไปอย่างนะครับและแถมนั่งด้วยตายในท่านั่งด้วยเชือกผูกระดับกลางอกแล้วก็นั่งโอ้ผมว่ามนุษย์มันไม่มีใครไม่กลัวตายนะครับ ที่ต้องมาไลฟ์เพราะว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขอให้ผมมาพูดเรื่อง ผู้กำกับโจ้ที่เสียชีวิตนะครับ คือ <coughs> ไอ้เรื่องผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับถามว่าตอนนี้สถานะของผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นผู้ต้องขัง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาประหารชีวิตลดโทษแล้วเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ แต่ว่าอยู่ระหว่างที่ทางผู้กำกับโจ้เนี่ยยื่นอุทธรณ์อยู่นะครับผลการอุทธรณ์จะลงมาอย่างไรเนี่ยถ้าไม่รับอุทธรณ์อันนั้นก็จะ เด็ดขาดนะครับจะเป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับแต่ถ้ารับอุทธรณ์ก็ต้องสู้กันนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางที่จะไปถึง ชั้นฎีกาอีกนะครับ นะฮะถึงชั้นฎีกาอีกนะครับตอนนี้ถามว่าไอ้ผู้กำกับโจ้เนี่ยมันชั่วร้ายไหมที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับ พื้นฐานผู้กำกับโจ้เนี่ย เป็นคนเรียบร้อย <coughs> คนสำอางนะครับพูดตามหลักภาษาชาวบ้านว่าเป็นคนสำอางนะครับรูปหล่อเป็นคนสำอางนะฮะ แล้วก็เขาก็ไปทำ ธุรกิจ สีเทาเขานะครับเกี่ยวกับเรื่องรถจนได้เงินมาเป็นพันล้าน ด้วยความที่ไอ้โจ้เนี่ยมันไม่เคยจะทำงานมาเป็นมือปราบมือแปรกับเขานะครับ ก็บุญวาสนาได้ไปเป็นผู้กำกับเมืองนครสวรรค์นะครับพอ ทางสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดได้ ไอ้โจ้ก็จะโชว์ power ว่าเฮ้ยผมนี่ผ่านกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาแล้วนะเดี๋ยวผมลงไปขยายผลเองนะครับก็ไปขยายผลนะครับ ไปขยายผลโดยใช้วิธีใช้ถุงดำไปคลุม ขู่ ความเห็นผมนะครับไปขู่ครับไปขู่ นะครับขู่มึงรับนะมึงไปเอายามาจากไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ด้วยความที่ไม่เป็นฮะด้วยความที่ไม่เป็น ด้วยความที่ไม่เป็นไม่เคยทำอย่างนี้ครับ ปรากฏว่าผู้ต้องหา ขาดอากาศหายใจถึงกับเสียชีวิตไปนะครับ ถึงกับเสียชีวิตไป และการบริหารคนที่ไม่เคยเป็นนายคนเนี่ย ไปบริหารในโรงพักมันก็จะสั่งเป็นคนใจร้อนหน่อยไปสั่งอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันก็มีลูกน้องในโรงพักนั้นเนี่ยไม่พอใจเอากล้องวงจรปิดไปให้เผยแพร่ ผ่านทางทนายความไปที่สื่อมวลชนให้โจ้ก็โดนดำเนินคดีนะครับศาลพิพากษาอันนั้นเป็นความผิดที่เขาทำนะครับ เป็นความผิดที่เขาทำแต่พอเขาไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย สภาพของเขาเนี่ย ไอ้โจ้นี่มีเงินนะ ที่ปปง.ยึดทรัพย์เขาไว้เนี่ยนะครับ เป็นพันล้านนะครับพันกว่าล้านนะครับรวยแม่โจ้นี่ก็ฐานะดีนะครับแม่โจ้นี่ก็ฐานะดีนะครับฐานะดี ตอนนี้พอไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นลูกผู้รากมากดี นะครับเป็นลูกผู้รากมากดี อยู่จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจมาจบปริญญาโทมานะครับและชีวิตก็สมหวังมาตลอดนะครับพอ ถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตมันก็เฟลความรู้สึกมันก็ตกถามว่าเป็นคนเครียดแล้วเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงไหมเนี่ยผมว่าเขายังเด็กฮะ พูดกับผมนี่ยังหล่นกลัวตัวสั่นเลยนะฮะมาเนี่ย ถ้ามองว่าไอ้โจ้จะไปกระด้างกระเดื่องกับผู้คุมใน เรือนจำเนี่ยผมมองว่าไอ้โจ้ไม่กล้านะครับมองว่าโจ้ไม่กล้าเพราะว่ามันเป็นคนเรียบร้อย ไม่ใช่คนก้าวร้าวนะฮะไม่คนก้าวร้าวนะครับเป็นคนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าใครไปสูบบุหรี่ใกล้ๆมันนี่มันจะเหม็นมันจะแพ้บุหรี่ครับนะก็น่าจะปัญหาเรื่องมาจากไอ้มีการแอบเอา บุหรี่ยาเส้นเข้าไปขายในเรือนจำแล้วก็แอบเสพแอบสูบกันนะครับอันนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับแต่เรื่องที่น่าสนใจนะคือทางแม่ของผู้กำกับโจ้เนี่ยไปร้องเรียน ไปแจ้งความดำเนินคดีผู้คุมคนหนึ่งนะครับซึ่งทางท่านก็รู้ชื่อรู้นามสกุลแล้วผมจำชื่อนามสกุลไม่ได้นะครับไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ไปร้องที่ปปช.ด้วยนะครับผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ให้ผู้คุมไปทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังเนี่ยนะครับถ้าเป็นข้าราชการตำรวจนี่โทษผิดวินัยร้ายแรงนะครับผิดวินัยร้ายแรงถือว่าข่มเหงรังแกประชาชนโทษถึงกับไล่ออกจากราชการเลยนะครับตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าเวลาอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันเป็นแดนสนธยาผู้มีอำนาจมากที่สุดคือผู้บัญชาการเรือนจำใครจะเป็นใครจะตุยเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำมีอำนาจมากนะครับมีอำนาจมากนะครับของราชทัณฑ์นะครับและลงไปแดนเนี่ยนะครับพวกผู้คุมที่เป็นหัวหน้าแดนแล้วก็มีพวกนักโทษมันร้อยพ่อพันแม่ขาใหญ่อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม ดูจากพยานหลักฐานประจำวันที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีผู้คุม และหนังสือร้องเรียนแล้วเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ทาง ผู้บัญชาการเรือนจำโดยเฉพาะอธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่องจะต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้โดยเร็วนะครับไม่นั้นเนี่ยกระแสสังคม กระแสอะไรเนี่ยมันจะไปกันใหญ่ นะครับ จุดที่ท่านจะทำได้นะครับจุดที่ท่านจะทำได้นะครับ หนึ่ง ตามความเห็นผมนะครับ ต้องเอากล้องวงจรปิดทั้งหมดนะในรอบ 24 ชั่วโมงนะเปิดให้สื่อมวลชนดูเลยครับเอากล้องวงจรปิดนะตรงทางเดินนะให้เปิดมาถ้าไม่ 24 ชั่วโมงก็ต้องเอาก่อนที่ผู้กำกับโจ้จะเข้าไปอยู่ที่ขังเดี่ยวแล้วก็ปล่อยภาพไหลไปตามธรรมชาติจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยไขประตูและเอาร่างของผู้กำกับโจ้ออกมามันจะได้คลายข้อสงสัยว่าไม่ได้มีใครไปทำให้เขาตายเขาฆาตกรรมตัวเองผูกคอตายเองนะครับผูกคอตายเองประชาชนทั่วไปอดจะสงสัยไม่ได้หรอกครับหนึ่งมีเรื่องไปร้องเรียนผู้คุมว่าผู้คุมทำร้ายร่างกายสองไปร้องเรียนไปถึงผู้บัญชาการเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำตามหลักผู้บังคับบัญชาต้องลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาคือลงโทษผู้คุมนั้นนะครับแต่ผู้บัญชาการกลับไปไกล่เกลี่ยนะครับไกล่เกลี่ยไม่ได้ครับมันเป็นการละเว้น เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วพอเปลี่ยนท่านผู้บัญชาการเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำอีกท่านหนึ่งก็จะไปบอกว่าจะย้ายจะไม่ อะไรเนี่ยนะฮะจะไม่ปลอดภัยนะครับเรื่องนี้ต้องรีบออกมาชี้แจงทำความกระจ่างให้กับสังคมนะครับผมว่าความเห็นผมนะครับเราก็สงสัยไปตามภาษาตำรวจหนึ่งก่อนไอ้ผู้กำกับโจ้จะโดนไปขังซอยเนี่ยผมว่าไม่มีใครแม่นอยากโดนไปขังซอยแล้วครับนะครับขังซอยเหมือนการลงโทษเป็นการลงโทษนะครับทางทนายความเขาก็บอกแล้วว่าผู้กำกับโจ้ไม่ได้ร้องขอว่าจะขึ้นไปขังซอยเพราะเป็นโรคหวาดระแวงกลัวคนอื่นจะทำร้าย แต่นี่ อาจจะมีคำสั่งลงโทษให้ไปขังซอยก่อนหน้านั้นวันหนึ่งภรรยาเขา ไปเยี่ยมก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่จะคิดสั้นเครียดนะครับมันบ่งบอกว่าเป็นข้อสงสัยว่าเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเองก่อนผู้กำกับโจ้จะเข้าไปมีใครเข้าไปอยู่ในห้องนั้นรอแล้วหรือเปล่ามีใครเข้าไปคนสองคนรอแล้วหรือเปล่าต้องดูภาพตอนผู้กำกับโจ้เนี่ยจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมันมีอาการตกใจไหมนะครับรีบเอากล้องวงจรปิดมาเปิดให้ประชาชนเขารับรู้รับทราบเถอะครับเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะเสียซะอีกนะครับเดี๋ยวกล้องมันจะเสียซะอีกนะฮะ เอาออกมาเลยครับเอาออกมาครับมันคือผู้กำกับโจ้เนี่ยโดนลงโทษโดนศาลลงโทษเพราะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเอาถุงดำไปคลุมหัวเขานะครับเอาถุงดำไปคลุมหัวเขาจนเสียชีวิตแต่ตอนไอ้โจ้มันถูกไปขังในเรือนจำแล้วถ้ามันไปถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนมันก็ไปร้องเรียนนะครับผมว่าทำความจริงให้ปรากฏเร็วๆเถอะครับทำความจริงให้ปรากฏเร็วๆนะครับคือถ้านักโทษมันผิดนะครับไอ้ผู้คุมผิดนะครับผู้คุมผิดไปต่อยเขาเพราะมีใบรับรองแพทย์มีใบรับรองแพทย์ ออกมาแล้วนะครับใบรับรองแพทย์ออกมาแล้วก็ลงโทษไปลงโทษผู้คุมไปนะครับจะไล่ออกก็ไล่ออก ดำเนินคดีอาญาไปความเห็นผมเป็นอย่างนี้นะครับความเห็นผมเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้ไปเกลียดผู้คุมอะไรอะ แต่ถ้าไฟมันจะลามเนี่ยมันต้องดับไฟ ถ้าเชื้อมะเร็งมันจะลามไปมันต้องดำเนินการ ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ และโจ้เนี่ยดันไปมีเรื่องกับผู้คุม โอ้โห หาเรื่องแท้ๆนักโทษมีเรื่องกับผู้คุมเนี่ยมันตายไปทั้งครึ่งตัวแล้วนะครับมีเรื่องกับนักโทษด้วยกันเนี่ยยังต้องระวังตัวแจเลย นะครับมีขาใหญ่มีพ่อบ้านนะครับ ไอ้นี่ไป มีเรื่องกับผู้คุมเนี่ย มันไม่น่าทำไอ้โจ้ไม่น่าทำแต่มันร้องเรียนไปอะไรไปนะครับมาเนี่ย ผมว่าก็เป็นที่หมั่นไส้ของทางเรือนจำเขาทางผู้คุมเขานะครับ ผมก็เพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าครับว่า ผู้กำกับโจ้นี่เสียชีวิต นะครับครั้งแรกผมคิดว่าข่าวจริงหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับแต่ว่า มีคนส่งข่าวผมมานะครับทาง ช่องไลน์ผมเนี่ยนะครับ ส่งข่าวมาว่าให้ช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับ ว่าจะแก้ไขอย่างไร ไอ้โจ้จะเลวจะดี มันจะเป็นมหาโจรอะไรเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างนั้น และไอ้โจ้มันใช้เงินไม่เป็น ถ้ามันใช้เงินเปไปนะผมว่ามันเป็นเทวดาในเรือนจำนะหรือเป็นเพราะเงินมันถูกยึดหมดก็ไม่รู้นะครับมันเอาเงินฝากบัญชีธนาคารนะครับ3บัญชีธนาคารโดนยึดหมดทรัพย์สินโดนยึดหมดนะฮะนั่นกรณีที่สงสัยว่า มีคนอื่นทำให้ตายเพราะผ้าขนหนูเล็กๆเนี่ยความยาวประมาณ 50-60 เซนนี่โอ้โหมัดผูกคอตายยากนะถ้าจะมัดรวมอย่างนี้มันก็ลำบากถ้าผ้าขาวม้าว่าไปอย่างนะครับถ้าผ้าขาวม้าว่าไปอย่างนะครับ และแถมนั่งด้วยตายในท่านั่งด้วยเชือกผูกระดับกลางอกแล้วก็นั่งโอ้ผมว่ามนุษย์มันไม่มีใคร ไม่กลัวตายนะครับโดยส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะไอ้ผู้ต้องขังผมเนี่ยเคยมีผูกคอตายในห้องควบคุม แต่ว่ามันขึ้นไปผูกสูงเลยครับแล้วก็ทิ้งตัวปึ๊กลงมานะครับ ยังไม่เคยเห็นมีใครนั่งผูกคอตายเลยนะมันผิดปกตินะครับคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำคดีชันสูตรพลิกศพ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำเป็นคดีชันสูตรพลิกศพนะครับต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เรือนจำมันแดนสนธยาใครจะเข้าไปก็ไม่ได้ตำรวจจะเข้าไปก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำนะครับท่านต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจท่านครับรีบเอากล้องวงจรปิดมาเปิดเลยมันไม่ได้เป็นความลับแล้วครับมันไม่ได้ไปกล้องวงจรปิดไปถ่ายภาพตอนที่เขาแก้ผ้าอาบน้ำกัน มันเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนต้องรีบอายัดกล้องวงจรปิดอันนี้เลยนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่เกินความสามารถท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องนะครับไอ้ตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยมันจะเลวจะดีอย่างไรเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมมัน นะครับต้องให้ความเป็นธรรมมันนะครับต้องให้ความเป็นธรรมมันผมไม่ได้ไปว่าทางเรือนจำผิดนะฮะไม่ได้ว่าไปว่าทางเรือนจำผิดนะครับอาจจะเป็นการเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายก็ได้นะครับมันไปร้องเรียนไงร้องเรียนเรือนจำร้องเรียนผู้คุมว่าทำร้ายร่างกายนะครับอย่าให้ชาวบ้านไปสงสัยเลยนะฮะถ้าเป็นผมนะ ผมเอากล้องมาเปิดเลยเชิญสื่อมวลชนเลยใครสนใจมานั่งเปิดให้สื่อมวลชนนั่งเฝ้าทั้งวันเนี่ยนั่งเฝ้าทั้งวันเนี่ยนะครับ และสื่อมวลชนเนี่ยหรือญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาจะได้สิ้นสงสัยและมันจะได้จบนะครับจบโดยเร็วนะครับจบโดยเร็วนะครับแก้ไขปัญหาโดยเร็วนะครับที่อยากจะมาพูดก็เรื่องนี้นะครับก็กราบเรียนท่านผู้ใหญ่ว่าความเห็นผมอย่างนี้นะครับสิ่งแรกที่จะต้องทำพนักงานสอบสวนต้องรีบอายัดกล้องวงจรปิดเลยนะครับเพราะเรือนจำออกมาแถลงแล้วนี่ว่ากล้องวงจรปิดไม่เสีย ถ้าเสียก็เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้บอกว่ามันเสียไปอีกอย่างนี้ก็จะต้องกู้กันอะไรกันนะครับแล้วผมอยากให้อยู่ในกรอบของกฎหมายถามว่าไอ้ผู้กำกับโจ้มันไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ มันมีญาติพี่น้องมีเพื่อน มันก็ยังมีลูกน้อง นะครับและคนมีเงินบวกกับมีญาติพี่น้องมีลูกน้องเนี่ยผมว่าสู้กันอีกยาวเลย นะครับสู้กันอีกยาวเลยนะครับผมเข้าใจเวลาผู้คุมเจอผู้ต้องขังกระด้างกระเดื่องเนี่ยมันก็อดที่จะต้องถึงมือถึงตีนกันบ้างนะฮะมันอันตรายนะครับอันตรายนะฮะคำถามมันค้างครับนี่ประเด็นผู้กำกับโจ้นะครับ เราอย่าไปมองว่ามันดีมันเลวนะครับมันไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปนะครับแล้วก็ไม่มีใครเขาบ้าไปกล้าร้องผู้คุมนะหาเรื่องแท้ๆเลยนะครับ ที่จริงมันต้องฝากกันนะ เวลาใครเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยต้องพึ่งบารมีผู้บัญชาการเรือนจำ พึ่งบารมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พึ่งบารมีผู้คุมนะครับมันจะไปนอนสบายไม่ได้ครับไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันต้องเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับเสือใหญ่เข้าไปในอยู่ในเรือนจำนี่เป็นแมวหมดครับมาเนี่ยอำนาจผู้คุมมันเยอะครับอำนาจผู้คุมเยอะนะฮะเพื่อนผมก็หลายท่านครับเป็นผู้บัญชาการเรือนจำนะครับน้องก็เคยเป็นอธิบดีที่สนิทกันนะครับเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ สี่คนไปแล้วนะครับ4 คนไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันแดนสนธยา นะครับมันแดนสนธยาจริงๆนะครับ คำถามค้างครับผมขอโทษนะครับไม่สามารถจะตอบคำถามท่านได้นะครับผมก็พูดไปนะครับพูดไปนะฮะ ต้องดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดนะครับคดีนี้ต้องทำให้กระจ่างโดยเร็วนะครับ แต่ผมว่ามันจะจบง่ายๆเลย เอากล้องวงจรปิดมาเลยครับไม่ต้องกัก เอามาเปิดเลย นะครับ ตั้งแต่วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยรอบ24ชั่วโมงก็ได้ครับนะฮะเดี๋ยวสื่อมวลชนเขาเผยแพร่กันไปเองนะครับชาวบ้านใครสนใจก็มันไม่ได้เป็นความลับอะไรเนี่ย ไม่ได้เป็นความลับอะไร นะครับไม่ได้เป็นความลับอะไร เปิดก่อนพนักงานสอบสวนจะยึดไปประกอบคดีพอประกอบคดีแล้วมันเป็น รายละเอียดในสำนวนคดีนะครับ และไอ้โทษผู้คุมที่ว่าไปทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยผมไม่รู้ระเบียบวินัยข้าราชการพลเรือนเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นตำรวจไล่ออก เป็นตำรวจเนี่ยไล่ออกครับไล่ออกจากราชการไล่ออกคือไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญแล้วก็ ไล่ออกถือว่า ประพฤติผิดวินัยร้ายแรงแต่ระเบียบข้าราชการพลเรือนเนี่ย ของพลเรือนนี่จะละเอียดอ่อน ของตำรวจมันโดน double ไง นอกใช้ระเบียบข้าราชการพลเรือนแล้วยังซ้ำเข้าไปอีกนะครับ มีจริยธรรมนะครับ ผมก็ไม่มีคำยืนยันนะครับเพียงแต่ทนายเล่าให้ฟังว่า ตัวผู้บังคับบัญชาบอกว่าผมต้อง ปกป้องลูกน้องผม นะครับ มันไปปกป้องไม่ได้ใครทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับ สัตว์มีขนคนมีพวกนะครับ สัตว์มีขนคนมีพวกนะครับ มันไม่ได้ครับอยู่ในเรือนจำท่านใหญ่ แต่ออกมาข้างนอกท่านก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะฮะท่านก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมครับต้องมีคุณธรรมครับนะฮะ เป็นผู้คุมต้องมีคุณธรรมครับ ผมไลฟ์ไม่ยาวครับเพราะเดินทางมาก็เพลียเหนื่อยยังไม่ได้เก็บของไม่ได้เก็บอาวุธยุทโธภัณฑ์อะไรเลยนะครับเต็มไปหมดนะฮะ ฝากช่วยสนับสนุนกิจการของจ่าปืนด้วยนะครับจ่าปืนที่ว่า ผมสงสารน้องเขานะ ไปปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วไปโดน ลอบวางระเบิดจนกระทั่งขาขาดไปสองข้างต้องใส่ขาเหล็ก สั้นๆ นะครับ หนึ่งก็คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะปูนบำเหน็จให้เขาเป็นนายตำรวจนะ ถ้าเขามีคุณวุฒิ ปริญญาตรีนะครับ ที่ไอ้ นักกีฬาไปยกได้เหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองโอลิมปิกก็ให้เขาเป็นนายตำรวจได้นักฟุตบอล ทีมชาติก็ให้เป็นนายตำรวจได้ ผมว่า ไอ้จ่าปืนนี่ทำประโยชน์ แก่ประเทศชาติมากนะครับ ลองไปดูนะครับใครที่เกี่ยวข้องนะครับกฎกตล.ที่เขียนเขาไว้นะครับว่าจะตอบแทนเด็กๆมันได้อย่างไรนะครับเขาจะได้มีขวัญกำลังใจนะครับในส่วนของพวกเราชาวบ้านเนี่ยนะครับ ผมว่าถ้าช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยนะครับช่วยสนับสนุนมันไม่ได้ขอฟรีไม่ได้ขอเงินบริจาคนะมันขายปลาส้มมันนะครับปลาส้มมัน200 บาทนะครับ และจัดส่งมาอะไรมาช่วยกันนะครับเขาจะได้มีขวัญกำลังใจในการที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ ความรู้ความสามารถเขายังมีนะครับความรู้ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดเขายังมีนะครับ ขอให้พวกเราช่วยกันหน่อยนะครับมานะฮะผมหงุดหงิดกับคำถามค้างครับ นะ <laughs> ครับหงุดหงิดกับคำถามค้างนะฮะไม่รู้มันเป็นอะไรนะฮะไม่รู้มันเป็นอะไร เดี๋ยวนะครับ อ๋อต้องอัปเดตเครื่องใช่ไหมค้างนานเลยครับ มา มันไม่ไหลลื่นนะครับ มันไม่ไหลลื่นฮะ อ่ะปล่อยมันครับอ่ะปล่อยมันเถอะนะ ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมผมคิดว่า ผู้ใหญ่ท่านจะรับฟังผมนะ คือเอากล้องวงจรปิดในเรือนจำมาเปิดเลยครับจบ นะครับจบชี้แจงนี่เขาไม่เชื่อแล้วครับคำชี้แจงอะนะครับคำชี้แจงเหมือนคำแก้ตัว นะครับ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาฉลาดไงและญาติเขาจะได้สบายใจด้วยนะครับ แล้วต้องเอาผู้เชี่ยวชาญมาดูด้วยว่ามีการตัดต่อ ช่วงไหนออกไปหรือเปล่านะครับก็อาจจะฆ่าตัวตายเองก็ได้เพราะจากภาวะความเครียดนะครับจากภาวะความเครียดมันไม่แน่แล้วครับคนเราเวลาคิดสั้นแต่ว่า มันผิดธรรมชาติผิดมนุษย์เขาหน่อยไง ตายแล้วนั่งผูกคอตายคนเราเวลาหายใจไม่ออกมันก็ เหมือนคนโดดน้ำเนี่ยเหมือนคนโดดไปในแม่น้ำเนี่ย ก็เห็นมันทะลึ่งพรวดมา แล้วก็มาตะเกียกตะกายว่ายแต่ว่ายน้ำไม่เป็นจมตายนะครับมาเนี่ยนะครับ ต้องดูด้วยนะครับต้องดูด้วยมันจะได้หมดประเด็นปัญหานี้นะครับ ครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องค้างนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือนะครับ บารมีของพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ